สนับสนุนโดย Intel Nvidia Gigabyte และ Daiwa Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV วันนี้ เรามีเคสตัวใหญ่นะครับจากทาง Corsair ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับในงาน Computex ที่เราไปถ่ายกันมานะครับโดยตัวนี้ครับจะอยู่ในซีรีส์ของ Graphite นะฮะ มีชื่อรุ่นว่า 780T นะครับก็แน่นอนว่าซีรีส์ Graphite เนี่ยของทาง Corsair เป็นซีรีส์ที่ เน้นในเรื่องของดีไซน์นะครับตัวนี้ เรียกได้ว่าออกมาในโทนหน้าตานี้นะมี 2 รุ่นก็มี 380T อีกตัวหนึ่งซึ่งจะขนาดเล็กกว่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการพรีวิวตัวนี้กันนะครับโดยตัวนี้เนี่ย เราเคยเห็นตอนนั้นในคลิปของงาน Computex เนี่ยเราจะเห็นตัวสีเหลืองไป ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะครับทาง Corsair Thailand ส่งมา ขนาดของเขาเป็นเคสที่ค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่มากเลยนะนี่วางบนโต๊ะนี่ก็ อีกนิดนึงจะหัวไหล่แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มดูในเรื่องของดีไซน์ของเขาก่อน ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะดูเป็นโค้งเว้านะครับนี่โค้งเหมือนแบบทรงแหลมๆออกไปนะฮะ นี่ให้ดูด้านข้าง จะเป็นเหมือนเป็นปีกนะครับ ด้านบน โดยตัวนี้เนี่ย ทาง Corsair นะครับเขาบอกมาว่ามีการดีไซน์ร่วมกับทีมดีไซน์ของทาง BMW นะครับแน่นอนว่ามีหลายส่วนเลยที่จะคล้ายกับส่วนของรถยนต์นะครับก็คือส่วนเปิดปิดด้านบนนะฮะที่เป็นปุ่มสวิตช์แบบกดปุ่มลงไปเดี๋ยวเราจะดูอีกทีหนึ่งเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนี่ ด้านหน้าปุ๊บ ตรงส่วนของด้านหน้าเนี่ย ด้านขอบนี่นะจะเป็นขอบแบบเงาๆนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนี่ จะเป็นเงาๆสีดำ นะ ส่วนสีอื่นเนี่ยก็ที่ต่างกันไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ body นะครับเนี่ยสีขาวจะเป็นสีเหลืองบ้างที่เราเห็นนะมีสีเหลืองสีดำนะครับ แล้วก็มีสีพาสเทลซึ่งสีพาสเทลเนี่ยน่าจะเป็น Limited Edition นะครับเพราะว่าเขาเหมือนทำออกมาเป็นตัว demo นะครับให้เราดูในงานวันนั้น นะฮะ ด้านบนมีไดเบ 5.25 ครับ2ช่องนะฮะด้านหน้าก็เป็นตะแกรงเหล็กใหญ่ๆนะครับมีโลโก้ Corsair อยู่พร้อมกับเปิดออกมาได้นะครับตัวนี้เนี่ยหลายเคสทำเหมือนกันนะครับในซีรีส์ของ Graphite นะฮะ ก็ด้านหน้า จะบอกว่า ติดตั้งพัดลมได้อย่างเต็มที่เลยด้านหน้าเขาจะแถมมาให้2ตัวขนาด140มิลลิเมตรนะครับสามารถติดตั้งขนาด120มิลลิเมตรได้3ตัวด้วยกันนะฮะเขาจะมีช่องมาให้พร้อมกับบอกตัวเลขด้านข้างและสามารถติดตั้งพัดลมขนาด200มิลลิเมตรได้ด้วยนะครับนี่ โอเคด้านหน้าผ่าไป เรามาดูด้านบนกัน ด้านบนนี้ ก็เป็นตะแกรงหมดเลยนะครับ ก็สามารถเอาออกได้เช่นกันนะนี่ ด้านบนนี้จะสามารถติดตั้งพัดลมขนาด 120มิลลิเมตรได้ 3 ตัวนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะติดตั้งหม้อน้ำขนาด 3 ตอนก็ได้นะฮะ 140มิลลิเมตรติดตั้งได้ 2 ตัวนะครับ นี่ 1 2 3 4 จะมี 4 ช่องนะฮะ ก็ติดตั้งได้ 2 รู ทีนี้เรามาดูสวิตช์การใช้งานด้านหน้ากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ครับ ปุ่มเปิดปิดนี่ สวิตช์เหมือนสวิตช์กดสตาร์ทรถนะครับ ในรุ่นใหม่ๆนะฮะเป็นปุ่มอย่างนี้ พร้อมกับตัวรีเซ็ตส่วนฝั่งนี้ จะเป็นการปรับรอบพัดลม 3 ระดับนะครับ แล้วก็มี USB 2.0 3.0 อย่างละ 2 พอร์ต พร้อมกับช่องต่อไมค์แล้วก็หูฟังนะครับ ก็ประมาณนี้กับข้างบน นะ ทีนี้เราวกมาดูด้านล่างอีกนิดนึง ส่วนของด้านล่างนี้นะครับ ตรงขาตั้งเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ขาของพวกเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ก็จะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับ ตัวขาเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกอย่างดีแข็งแรงนะฮะ เพราะว่าต้องรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างจะ เยอะพอสมควร ด้านล่างตรงนี้ฮะจะมีแถบยางอยู่นะครับกันลื่นนะฮะ ขาค่อนข้างแข็งแรง นี่ฮะจะเห็นว่า สามารถถอดออกมาได้ เป็นส่วนของแผ่นกรองฝุ่นนะฮะ เป็นฟิลเตอร์นั่นเอง ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะฮะ ประกอบกับเข้าไป ส่วนนี้จะเป็นถุงน็อตสกรูต่างๆนะครับ ก็มี cable tie มาให้นะฮะ แล้วก็น็อตสำหรับการยึดติดตั้ง อยู่ในถุง ทีนี้เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทึบ ฝั่งขอบที่บอกไปแล้ว จะเป็นพลาสติก ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นโลหะนะฮะ แบบ แข็งแรงเลย ตรงส่วนของด้านหลังนี้ ก็จะมีช่องของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด 2.5 3 ตัวด้วยกัน 1 2 3 ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็มีช่องสำหรับลอดสายไฟอยู่หลายช่องเลย ตรงนี้ 4 ตรงนี้อีก 1 ด้านบนอีก 1 นะครับ ก็ช่องสำหรับติดตั้งพวก cooling ตรงนี้ก็มีช่องอยู่นะฮะ ใหญ่ ๆ เลย ก็ประมาณนี้ฝั่งนี้นะฮะ ก็ช่องการใช้งานเนี่ยสามารถสอดลงไปด้านล่างได้อีกนะ เดี๋ยวเอียงให้ดูนี่ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมีช่องโล่งๆเลยนะครับ สามารถเก็บสายได้ด้วย ทีนี้ครับเรามาดูฝั่งการใช้งานกัน ตรงนี้จะเป็นแบบ Windows เลย เปิดได้เหมือนกัน ปุ๊บ นี่นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเบขนาด 3.5 นะครับ ให้มา 2 ชุด ชุดละ 3 ถาดด้วยกัน นี่สามารถติดตั้งขนาด 2.5 ได้ด้วย หรือถ้าเพื่อนๆ จะไม่ได้ใช้งานในส่วนของ 3.5 เลย ใช้แต่ SSD หรือว่าขนาด 2.5 ก็ติดตั้งไว้ด้านหลังครับ และ ถอดเจ้าชุด 2 ชุดนี้ออก เครื่องก็จะโล่งมากยิ่งขึ้น นั่นเอง ไดเบขนาด 5.25 ด้านบนนี้ 2 ช่องครับใช้งานมีมาให้ 2 ช่องอย่างที่บอกไปด้านหน้าแล้ว นะ ก็ประมาณนี้นะเพราะว่าไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรมากที่เหลือจะเป็นที่โล่งๆเลยนะครับส่วนของด้านล่างเนี่ยก็สามารถติดตั้งพัดลมได้ นะฮะจะมีช่องยึดอยู่ ด้านล่างอีกนะฮะ โอเคเลยก็ประมาณนี้นะครับกับรายละเอียด นิดหน่อยทีนี้เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังครับตรงนี้ จะเห็นเลยว่าด้านบนจะมีช่องนะครับ นี่ช่อง พื้นที่นะฮะ สามารถระบายความร้อนได้ด้วย และตรงนี้ก็จะมีพัดลม มี2ไซส์นะครับที่สามารถติดตั้งได้ก็ขนาด120และก็140มิลลิเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อดีของเขาอีกส่วนหนึ่งนะครับจะเห็นว่า รูน็อตเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้ มันสามารถปรับระดับได้ว่าเราจะติดตั้งพัดลมไว้ระดับสูงกลางหรือว่าล่างนั่นเอง ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับลอดสายยาง water cooling นะครับ อยู่ตรงด้านข้างตรงนี้ ช่อง PCI 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ช่องด้วยกันนะครับให้มาเยอะเลย ด้านล่างก็เป็นช่องสำหรับการติดตั้ง power supply นั่นเอง ก็พูดถึงดีไซน์เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามีการออกแบบร่วมกับทางดีไซน์ของ BMW นะฮะ ก็ทำให้รูปร่างหน้าตาเนี่ยออกมาประหลาดๆนิดนึงนะครับไม่ได้ประหลาดแบบน่าเกลียดนะประหลาดแบบว่ามันใช่เคสเหรอมันใช่เคสคอมเหรอนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ดีไซน์ออกมาคล้ายๆกับตัวรถเลยนะครับ มีการวางแบบเป็นปีกอย่างที่บอกไปแล้ว รูปทรงต่างๆนะครับถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะแล้วก็น่าใช้มากๆแล้วก็เอาจริงๆว่าเคสใหญ่ขนาดนี้เนี่ยน้ำหนัก ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับตัวนี้ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับเคสตัวอื่นที่ขนาดพอๆกันเนี่ยถือว่าเบาอยู่นะครับไม่ถือว่าหนักมาก นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับกับ Graphite 780T จากทาง Corsair นะครับต้องขอขอบคุณ Corsair Thailand ด้วยนะครับที่ส่งเคสตัวนี้มาให้เราพรีวิวกันในวันนี้นะฮะสำหรับส่วนของคอลัมน์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของพวกเรา www.complete-tv.com นะครับแล้วก็เข้าไปติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์ได้เลยที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ facebook.com/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ